ฮุนเซ็นมันมีตังค์จ้าง มันมีตังค์จ้าง เพราะว่ามันมีเงิน หลากหลายสารพัดสารพัน มันจ้างได้ แต่มันพูดอยู่คำ เออ ผมอึ้งกิมกี่แบบตกเก้าอี้ไปเลย คือ บอก "พี่รู้เปล่า ฮุนเซ็นเนี่ย มันจ้างนักกฎหมายฝีมือดี เยี่ยม ระดับนำของโลก มาจากตะวันตก" เราก็บอก "ทำไมอะ มึงรู้ได้ไง?" บอก "อ้าว พี่ ก็กูก็เรียนเรื่องเหล่านี้ แล้วมันก็ต้องมีการ คอนเน็กต์ บางอย่างกับอะไร แล้วนะ" เราก็ถามว่า ผมก็เลยพูดเล่น ๆ ทำนองว่า "อ้าว แล้วกูเห็นคนไทยอะ ก็ไปเรียนจบมหาลัยชั้นดี จาก ปารีสก็มี จาก Sorbonne ก็มี จาก So whatever เต็มไปหมด แล้วทำไม?" เขาบอกว่า "ก็ไม่รู้ หนูก็ตอบไม่ได้พี่ เพราะหนูไม่ได้จบมหาลัยพวกนั้น เดี๋ยวหนูไปวิจารณ์เขาก็จะหาว่ามึงองุ่น องุ่นเปรี้ยว" อะไรประมาณเนี้ย ผมก็บอก "แต่มึงจบมาก็ไม่เลวนะ ของมึงก็อยู่ในกึ่ง ๆ Ivy League แล้วนะ แต่มึงมาจากอเมริกา" มันบอกว่า "โอ้โฮ แต่คนที่เขมรจ้างมาเนี่ย เป็นนักกฎหมายชั้นเยี่ยมของโลก" เราก็ถามว่า "แล้วทำไมประเทศไทยไม่จ้าง?" มันก็บอกว่า "ประเทศไทยจะจ้างได้ยังไงล่ะพี่ ประเทศไทยเนี่ยเงินที่แม่งอยู่ในสภาในอะไรงบประมาณเนี่ย ส สสนักการเมืองโกงแม่งก็หมดแล้ว จะเอาห่าอะไรไปจ้างเขาล่ะพี่" เออ กูก็ฟังแล้วก็รู้สึก รู้สึก เออ เหี่ยวเหมือนกันนะ ฟังแล้วก็เหี่ยวเลยนะ บอกว่า เออ เขมรแม่งแบบ แสดงว่าถ้าพูดโดยตรงนะ มันก็ลงทุนในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศมันน่ะ แต่ประเทศไทยมึงก็มีเงินมากกว่ามันน่ะ แต่มึงลงทุนในเรื่องแบบส้นมือส้นตีนอะไรก็ไม่รู้อะ เออ ฟังแล้วรู้สึกแบบ เออ รันทดว่ะนะ คือแบบ เออ พอเราไปฟังกับคนที่เขารู้เรื่องอะไรเยอะ ๆ อะไรประมาณเนี้ย ฟังแล้วรู้สึกรันทดแบบว่า เออ ทำไมฮุนเซ็นดูเหมือน มันก็ไม่ได้เรียนหนังสือหนังหาอะไรมากมายนะ เออ แต่มันแบบทำไมมีสติปัญญาในการที่จะจ้างคนที่แบบเก่ง ๆ เข้ามาทำงานให้มัน ทำไมประเทศไทยมึงแบบ ทำไมมึงมีรัฐบาลที่แบบ นรกหมกไหม้ขนาดนี้วะ เออ คือเราถึงได้ แล้วก็มันก็พูดอยู่คำหนึ่ง ไอ้น้องนี่ก็บอก "พี่ไปดูดิ ไอ้รัฐมนตรีของ เอ่อ กัมพูชาคนหนึ่งอะ ที่ไปจบมหาลัยปารีสอะ ไอ้นั่นก็เป็นนักกฎหมายชั้นเยี่ยมนะ" อะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยบอก "อ้าว แล้วของเราอะมีนพดล ปัทมะอะ มีอะไรอะที่แบบได้ทุนคิง ทุนภูมิพล ทุนคิงอะ ไม่ใช่ทุน ทุนคิงไปเรียนน่ะ" เขา เขาก็ถามกูว่า "แล้วพี่ พี่ พี่จะเชื่อมือเหล่านั้นไหมล่ะ?" ฉันก็บอก "ไม่รู้ กูก็ กูก็พูดไปเรื่อยเปื่อยผีเจาะปาก" ไม่ ๆ แต่ที่ผมพูดตรงเนี้ยดูเหมือน ดูเหมือน ดูเหมือนตลกนะ แต่ไม่ตลกนะ นี่เป็นตลกร้องไห้นะนะ คือ เออ คือ ฮุนเซ็นเนี่ย อย่าลืมนะว่า เขาไม่ได้เรียนหนังสืออะไรสูงเลยนะ แต่ว่าถ้าเขาจ้างคนเหล่านั้นเข้ามา จะ โอเค เพื่ออะไรก็แล้วแต่ จะบอกว่าจ้างมาเพื่อปกป้องตัวเอง แต่ผลประโยชน์เนี่ย ถ้าเขาชนะไทยได้เนี่ย ก็มันเป็นผลประโยชน์ของเขา และเป็นผลประโยชน์ประเทศเขาด้วย แต่ประชาชนเขมรจะได้ห่าอะไรหรือไม่เนี่ยผมไม่ทราบ แต่มันลงทุนในสิ่งที่ คือผมมองว่า เออ มัน เมื่อเทียบกับเราอะ ถามว่า ก็ที่ผมพูดมาตั้งนานอะ ที่ผมพูดตั้งแต่แรก ๆ เลย ตั้งแต่วันที่เขมรแม่งยิงเราอะ ผมถามว่า ก็ในเมื่อประเทศไทยอะ เห็นมีแต่อีพวกขี้คุยทั้งนั้นเลยนะ ทักษิณก็บอก โอ๊ย กูรู้จักคนนั้นคนนี้ กูรู้จักคนนี้คนนั้น เศรษฐาก็บอก กูก็รู้จักคนนั้นคนนี้ กูไปรู้จัก กูไป อ่า แล้วยังไงอะ มึงยังไม่สามารถจะทำให้ต่างชาติเนี่ยพูดได้เลยว่า การสงครามครั้งเนี่ย ผมเรียกสงครามแล้วนะน้า จริง ๆ มันยังไม่ได้ประกาศนะ แต่ว่ามันก็ไม่ต่างสงครามหรอก มันเป็นสงครามเฉพาะจุดอะ มันเป็น limited war อะนะครับ มึงยังไม่สามารถจะทำให้สื่อต่างชาติ ระบุได้เลยว่า เขมรรุกรานมึงอะ นี่ก็คือความ ผมพูดโดยตรงนะ อันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งที่มึงอ่อนด้อยแล้ว รัฐบาลมึงอ่อนด้อยแล้ว กระทรวงต่างประเทศมึงอ่อนด้อยแล้ว อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนิดหน่อย คือมันน่าจำได้เมื่อ เมื่อวันเสาร์เลยอะ ที่ผมไปดูคอนเสิร์ตสุนทราภรณ์ แล้วก็พูดถึง เอ่อ งานวันเสาร์ที่รัฐศาสตร์จุฬา แล้วก็บอกปีนี้นิสิตรัฐศาสตร์ดีเด่นทางด้าน เอ่อ ที่ได้ดีเด่นเนี่ย และหนึ่งในนั้นคือ ปลัดกระทรวงต่างประเทศ ซึ่งขอโทษนะ ผมก็ไม่ได้อยากจะไปเหยียดหยามเลยนะ แต่ฉันพูดจริง กระทรวงต่างประเทศยุคนี้ห่วยแตกมาก ห่วยแตกมาก ผมก็พูดเล่น ๆ ไปกับเพื่อนที่อยู่ในรัฐศาสตร์ด้วยกัน หรือรุ่นใกล้ ๆ บอกว่า เป็นกู กูไม่ให้ กูไม่ให้ตัง กูไม่ให้รางวัล เอ่อ นิสิตรัฐศาสตร์ดีเด่นกับปลัด อ่า กระทรวงต่างประเทศ กูไม่ให้ เพราะว่าผลงานของกระทรวงต่างประเทศห่วยแตกมาก มันก็มีคนบอก โอ้ พี่ มันก็ไม่ดีนะพี่ เอ่อ เพราะว่าปลัดเนี่ยมันไม่ใช่รัฐมนตรี ผมบอกไม่ใช่ ปลัดไม่ใช่รัฐมนตรีจริง กู